สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยชิจะมาพูดถึงเรื่องที่สร้างความวุ่นวายให้กับผู้หญิงแบบเราๆเลยนะคะ ก็คือของคิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งคิ้วเนี่ยถือว่าเป็นมงกุฎของหน้าจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากบ้านเนี่ยไม่แต่งหน้าได้แต่ไม่มีคิ้วไม่ได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยชิจะมาพูดถึงเบื้องต้นของคิ้วเลยก็คือในเรื่องของการกันคิ้วค่ะค่ะสำหรับคนที่อยากจะกันเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยแนะนำว่าให้ไปกันที่ร้านนะคะ คือเราบอกเขาว่าเราอยากได้ทรงไหน เช่นทรงตรง ทรงโก่งนะคะ หรือว่าเก็บแค่โครงขอบคิ้วเท่านั้นก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาเก็บขอบคิ้วเองเพราะเรามีโครงแล้วไง แล้วก็ตรงไหนที่มันขึ้นมาแล้วก็เล็มเล็มเล็มออกได้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยกันคิ้วและอยากลองกันคิ้วด้วยตัวเองวันนี้ก็มีวิธีมาสอนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือพู่กันในการเขียนคิ้วหรือว่าไม้บรรทัดหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบทรงตรงแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้วัดคิ้วได้นะคะ ว่าองศาของคิ้วแบบไหนถึงจะสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นอุปกรณ์วาดคิ้วค่ะ จะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วหรือว่าที่ชีใช้ตลอดเลยก็คือเป็นที่เขียนคิ้วในรูปแบบเจลนะคะสำหรับมือใหม่ถามว่าชีแนะนำแบบเจลไหมแนะนำนะคะเพราะว่ามันเขียนลื่นเขียนง่ายติดทนนานด้วยละค่ะ แล้วก็รับรองว่าเขียนแล้วจะติดใจแล้วใช้ได้นานมากจริงๆนะคะอ่ะผ่านไปจากนั้นนะคะก็คือ cotton bud นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคิ้วเราเราเขียนแล้วมันจะเกินหรือเปล่านะคะมือของเรามันก็เหมือนศิลปะไอ้ cotton bud มันก็เหมือนยางลบอะค่ะที่แบบไว้ลบความผิดอะไรประมาณนี้เนาะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะกันคิ้วกันแล้วก็มีสองแบบด้วยกันนะคะแล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหนก็ได้ คือแหนบอย่างที่สองก็คือมีดโกนนะคะซึ่งไม่แนะนำให้เลือกมีดโกนที่มันเป็นแบบยาวๆอย่างนั้นนะคือมันมีอัตราการเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้คิ้วแหว่งสำหรับสาวมือใหม่แนะนำให้เลือกเป็นแบบนี้ดีกว่าคือมันมีด้ามจับอันนี้ที่ซื้อมาจากซูเปอร์นะเอาละค่ะพอเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะคะเราก็พร้อมที่จะกันคิ้วแล้วค่ะงั้นเราไปเริ่มกันคิ้วกันเลย
อุปกรณ์อย่างแรกของเราเลยนะคะก็คือพู่กันหรือว่าไม้บรรทัดนั่นเองค่ะจากนั้นก็เอามาทาบบริเวณข้างสันจมูกนะคะแล้วก็ให้มันตรงแบบนี้เลยนะคะอันนั้นก็คือหัวคิ้วนะแล้วเราก็ทำการ mark ไว้ได้เลยด้วยดินสอเขียนคิ้วหรือว่าเจลเขียนคิ้วก็ได้ค่ะจากนั้นนะคะก็จะเอาไม้บรรทัดหรือพู่กันของเราเนี่ยทาบไปเหมือนตามรูปเลยนะคะให้มันเฉียงกับหางตานะคะกับปีกจมูกให้มันเสมอกันนะคะจากนั้นก็ mark ไปได้เลยตรงนั้นเนี่ยแหละคือบริเวณหางคิ้วของเรานะคะจากนั้นเนี่ยชิจะถมให้เต็มเลยนะคะพวกช่วงบริเวณฐานให้มันขนานกันนะคะแล้วก็บริเวณฐานคิ้วด้านบนเนี่ยก็เขียนไปเลยนะคะให้มันขนานกันใครอยากได้หนาก็วาดหนาใครอยากได้บางก็วาดบางค่ะอันนี้ก็คือการเขียนคิ้วที่เป็นทฤษฎีนะคะเราก็จะได้โครงคิ้วประมาณนี้ถมด้านในให้เต็มเลยค่ะจากนั้นมาถึงวิธีการกันแล้วนะคะก็ให้กันในส่วนที่เหลือนะคะกันขอบคิ้วออกไปได้เลยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยคิ้วเรามันยังไม่ได้ที่ที่เราชอบนะคะก็ให้ใช้ cotton bud เนี่ยในการเกลี่ยแต่ว่าพอดีว่าชีเขียนมาไม่มีตรงไหนที่ชีรู้สึกว่ามันเกินเลยนะคะนี่ก็จะได้เขียนคิ้วประมาณนี้เลยนะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะมาวัดให้เสียเวลานะ ชีแนะนำให้เขียนคิ้วไปตามรูปทรงที่เราชอบเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเขียนผิดหรือเปล่า เพราะว่ามันสามารถลบได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ cotton bud ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันตรงนี้มันเยอะจนเกินไปหนาไปหน่อยก็เก็บรายละเอียดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะกลับมาคิ้วเป๊ะดังเดิมแล้วค่ะ ส่วนด้านนี้เนี่ยชีจะมาถอนคิ้วให้ดูเลยนะคะ เราจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราถอนคิ้วเนี่ยมันก็จะมีหนังมันก็จะย่นขึ้นมาใช่ไหม ฉะนั้นบางคนก็บอกว่าการถอนคิ้วเนี่ยทำให้บริเวณนั้นๆของเราเนี่ยเหี่ยวย่น แต่ก่อนถอนตลอดเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็พยายามกันคิ้วบ้างค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการย่นของใบหน้าบริเวณคิ้วนั่นเองค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการกันคิ้วในรูปแบบของอาชีเป็นไงคะง่ายใช่ไหมล่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองกันคิ้วตามกันดูนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นทฤษฎีถ้าเกิดว่าใครเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆแล้วมีแนวทางของตัวเองก็สามารถนำมาประยุกต์ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย